เปิดละครครึ่งปีหลังที่น่าดูของทางช่อง 3 และช่อง 7 คลิปนี้นะคะ เราจะมาเปิด 10 ละครครึ่งปีหลังของทางช่อง 3 และช่อง 7 ที่น่าดูมากๆเลย ในความคิดเรานะคะ เราเลือกมาช่องละ 5 เรื่อง แต่จะน่าดูสำหรับพวกคุณหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ แต่เราพยายามเลือกเรื่องที่น่าดูมากที่สุดมาฝากทุกคนแล้ว คลิปนี้นะคะนำมาบางส่วนเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ละครทั้งหมดที่มีอยู่ในสต็อกของช่อง 3 และช่อง 7 เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกให้อีกทีนะคะ คลิปนี้เอาละครที่คาดว่าน่าจะได้ดูในครึ่งปีนี้ไปก่อน เพราะว่าละครบางเรื่องเนี่ยที่มีอยู่ตอนนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะได้ออนในปีนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งเปิดกล้องถ่ายทำกันไป คลิปนี้เราก็เลยเลือกมาเฉพาะเรื่องที่คาดว่าน่าจะได้ออนในปีนี้จริงๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าดูด้วย ก็ไปเริ่มกันที่ผลงานเรื่องแรกของทางช่อง 3 กันก่อน เรื่องแรกของช่อง 3 ก็คือเรื่องนี้ ให้รักพิพากษานำแสดงโดยเบลล่ารานี ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้อง พีคกองทัพ กับการขึ้นแท่นเป็นพระเอกครั้งแรก เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของรักต่างวัย เบลล่าเป็นทนายสาวกับหนุ่มข้างบ้าน ก็มารอลุ้นกันนะคะว่าการขึ้นแท่นเป็นเจ๊ดันครั้งนี้ของเบลล่าจะประสบความสำเร็จไหม พีคจะกลายเป็นพระเอกดาวรุ่งที่แจ้งเกิดตั้งแต่เรื่องแรกเลยหรือเปล่า ก็มารอลุ้นกัน ก็มาต่อกันที่ละครเรื่องนี้ เกมล่าทรชน รีเมคมาจากเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์เปลี่ยนชื่อใหม่ แล้วก็เปลี่ยนชื่อของตัวละครด้วยนะคะ แต่เนื้อเรื่องยังคงเดิม ถ้าใครได้ดูพระจันทร์ลายพยัคฆ์ก็จะรู้ว่าบทของนางเอกทั้งสองคนเนี่ยมีความเด่นทั้งคู่เลย ได้มาเชื่อเฉือนฝีมือกันทั้งเรื่องดราม่าแล้วก็เรื่องบู๊ด้วย ซึ่งเวอร์ชั่นนี้ก็ได้แต้วณฐพรมาเชื่อเฉือนฝีมือกับตูนพิมปวี ซึ่งเป็นผลงานเรื่องแรกกับทางช่อง 3 ส่วนฝั่งพระเอกก็เป็นหมากปริญแล้วก็ท็อปจรณ ก็มาต่อกันที่ละครแนวรักโรแมนติกแฟนตาซี เรียกได้ว่ามีครบรสเลยสำหรับละครเรื่องแค้นรักสลับชะตา ที่ได้สองคู่พระนาง อาเล็กธีรเดช น้ำตาลพิจักขณา กระทิงขุนณรงค์และบัวนรินทิพย์เรื่องนี้นะคะ พระเอกของเราทั้งสองคน อาเล็กกับกระทิงเนี่ยต้องมาสลับร่างกันด้วย ก็มารอลุ้นแล้วกันว่าเรื่องราวจะสนุกมากน้อยแค่ไหน เรื่องต่อมาก็น่าดูไม่แพ้กับเรื่องที่แล้วเลยสำหรับละครเรื่องดวงตาที่ 3 ที่ได้คู่พระนางเป็นเจมมา ประกบคู่กับมิวนิษฐา เรื่องนี้ก็เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซี มีผีด้วยนะ เรื่องนี้ยังมีแพทณปภา อั๋นวิทยาร่วมแสดงด้วย มาปิดท้ายกันที่เรื่องนี้ รักนิรันดร์จันทราเรื่องนี้ก็เป็นแนวโรแมนติกแฟนตาซีเหมือนกัน เรื่องนี้นะคะก็ได้พระเอกเคนธีรเดชมาประกบคู่กับไอซ์ปรีชยา แล้วก็มีอุ้มอิสยา แม็กวีรคณิต วาวานิชา ร่วมแสดงด้วย ช่อง 3 ผ่านไปก็มาต่อกันที่ช่อง 7 ก็มี 5 เรื่องเหมือนกัน ก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรก เรื่องแม่เบี้ย เรื่องราวความรักของเธอกับเขาที่ผิดศีลธรรม ที่ถูกเฝ้ามองโดยงูเจ้า ที่ทุกคนหวาดกลัว เรื่องนี้นะคะ ก็ได้การพลิกบทบาทครั้งสำคัญของนางเอก นาวทิสานาฏและก็ยังมีพระเอกเอสกันตพงศ์รถเมย์คนึงนิด จินจินนะ แล้วก็ใจบัวฮิดดิ้ง เรื่องต่อมา ความสัมพันธ์ แค่ค่ำคืนเดียว เปลี่ยนแปลงชีวิตเธอตลอดไป สามีชั่วคืน นำแสดงโดยพระนางดาวรุ่งของช่อง 7 ยูโรยศวรรษประกบคู่กับพิงค์พลอยประภาวดีครั้งแรก ร่วมด้วยบอมพงศกร แพรวชมวี แล้วก็นักแสดงอีกมากมาย เรื่องต่อมาก็คือเรื่องลางรักพรางใจ เป็นแนวโรแมนติกดราม่า มีสืบสวนสอบสวนด้วย เมื่อความจริงทั้งหมดคือความทรงจำของเธอที่หายไป เรื่องนี้ได้คู่พระนางดาวรุ่งก็คือ โดนัทภัทรพล ประกบคู่กับปูเป้เกษริน ร่วมด้วยโอ๊ตลัทธีมะเหมี่ยวพรชดา และพลพูนพัฒน์เรื่องต่อมา เรื่องพริกกับเกลือ เป็นแนวรักโรแมนติกคอมเมดี้ ได้คู่พระนางธันวา ประกบคู่กับแคทซอนย่า ร่วมด้วยเกตพัสิตา และพระเอกน้องใหม่ ฟิล์มกัญญกิจ แล้วก็ยังมีนักแสดงอีกหลายคนเลยนะคะ มาปิดท้ายกันที่เรื่องนี้ เกาะรักก้นหัวใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเขากับเธอที่ต้องกลายมาเป็นคู่สามีภรรยาจำเป็น จากคู่กัดต้องกลายมาเป็นคู่รัก เรื่องนี้นะคะก็นำแสดงโดย บิววรพล ประกบคู่กับเนยประภาดา ร่วมด้วยโอลัชชี และนางเอกน้องใหม่ เจนนี่ชยิสลา เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับละคร 10 เรื่องที่น่าดูที่เราเลือกมาให้ช่องละ 5 เรื่องในครึ่งปีหลังของทางช่อง 3 และช่อง 7 คุณรอดูเรื่องไหนอยู่ ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นให้เรารู้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ละครทั้งหมดที่มีอยู่ในสต็อกณตอนนี้ของช่อง 3 และช่อง 7 เนี่ย เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอก่อนขอหาข้อมูลแป๊บหนึ่ง ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้นะคะคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ไม่มีดราม่านะคะ